มาค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมนะคะในเคสโรคลัมปีสกินค่ะ ซึ่งยอดฮิตยอดกันอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนี้ที่เรารักษาอยู่นะคะ รักษาอยู่แล้วก็ มีอาการถึงแผลแตกแล้วเนาะตอนนี้นะคะ ตอนแรกก็คือเป็นตุ่มขึ้นมา แล้วก็รักษากันอยู่ประมาณ 4-5 วันแล้วแหละเนาะแล้วตอนนี้ก็อาการดีขึ้นนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วเราก็จะพาไปดู
ย่างไปทางนั้นเด้อแบบนี้สิมือลม
อ๋อ
ลาลาไปห่างๆ
เดี๋ยวไปดูทางนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
เม็ดอยู่รอข้อมันแกะกำลังโลนออก
ตัวไหน
พูดอยู่สุด
นี่ตัวนี้หายแล้ว ตัวนี้หายแล้วนะคะ ตัวเล็กนี่อายุแค่ จักเดือนนะ ตัวนี้แหมตัวน้อยแหม
2 เดือน
2 เดือน ตัวนี้2 เดือนท่านผู้ชมค่ะ แม่เขาบ่เป็นนี่เนาะ
แม่ก็เป็นหายกันน่ะโลแล้วก็กิน
อ๋อตอนนี้นะคะ2 เดือนนะคะ เราก็รักษาแล้วก็กำลังตอนนี้ก็คือกำลัง แผลตกสะเก็ดแล้วค่ะท่านผู้ชมหายทั้งแม่ทั้งลูกเรียบร้อยนะคะ อายุ2 เดือนนะคะ มาฝั่งนี้เลยค่ะ ตัวนี้วัวใกล้คลอด ไปดูเลยนะคะ ที่นี่ก็วัวเยอะเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็วัวก็สวยๆทุกตัวเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่มาแล้วค่ะ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ตัวนี้เลย <laughs> นี่นะคะตัวนี้รักษาไปแล้วนะคะ แต่แค่รอการตกสะเก็ดของแผล ซึ่งตอนนี้ก็ ถือว่า หายดีปกตินะคะ อาการไข้อะไรไม่มี แค่รักษาแผลแค่นั้นเองนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะเพราะแผลเขาค่อนข้างลึกและก็ใหญ่นะคะ ตรงที่คอนะคะ สังเกตดูท่านผู้ชมค่ะตรงที่คอเขาจะใหญ่กว่าตรงจุดอื่นนะคะ แล้วก็ รักษากันมาได้สัก7 วันแล้วเนาะ 5-6 วัน 7 วันแล้วแหละสัปดาห์หนึ่งแล้วนะคะโรคลัมปีสกินนี้เราต้องใช้เวลานะคะ ในการรักษาแผลกันนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะต่อใจเย็นๆนะคะ สิ่งที่เราควรขาดไม่ได้เลยก็คือยากันหนอนนะคะหลังจากที่เขาตกสะเก็ดหลังจากที่เขาแผลแตกแล้วนะคะ ก็ใส่ ยากันหนอนเข้าไปแล้วก็ ฉีดยาม่วงนะคะ เข้าไปเพื่อจะป้องกันการเข้ามาตอมนะคะ เพื่อจะ ไม่ให้แมลงวันเนี่ยเขาจะมา ถ่าย ไข่ลงไปในแผล ซึ่งจะเป็นแผลที่ รักษาไม่หายสักทีนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ อายุจักเดือนนะนี่
ตัวไทยกี่เดือน
6 เดือนนี่
6 เดือนนะคะตัวนี้6 เดือน <laughs> แจ็คพอต
ก็ที่ว่ามันซื้อมานะก็สวรรค์
อ๋อตัวนี้
อยู่ประมาณ 6 เดือนนี่นะ
จ้ะ ตัวนี้ 6
ก็ที่ว่าแม่มันก็ ทับไปประมาณ4 เดือนเนี่ย ก็น่าจะเป็น6
นะคะท่านผู้ชมค่ะน่าสงสารมากนะคะที่คอเขาจะเป็นแผลที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่แหละค่ะตอนนี้ก็จะรักษากันยังไง ใช้เวลาในการรักษาดีแล้วค่ะที่รอดนะคะเราต้องคิดอย่างนี้นะคะ ค่ะ น่าสงสารมากเลยนะคะตอนนี้ก็แผลเขาจะเริ่มมีมันจะมีกลิ่นนะคะซึ่งเจ้าของเขานะคะพี่วันแกก็ ดูแลสุขภาพวัวดีมากๆนะคะที่นี่จะทุกอย่างเลยป้องกันทุกอย่างเลยตั้งแต่ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงนะคะแล้วก็การทำ ระบบการถ่ายพยาธินะคะ ใช้ไซเลคตินที่นี่ใช้ไซเลคตินเพราะคุณหมอแนะนำให้ใช้ไซเลคตินแล้วก็ถ่ายพยาธิภายนอกภายในนะคะส่วนที่นี่จะท้องกันนะคะแล้วก็เป็นอยู่ที่นี่เป็นอยู่ 2-3 ตัวนะคะท่านผู้ชมอย่างที่ตัวแรกที่คุณหมอให้ดูนะคะจะเป็นตัวที่รักษาหายแล้วเป็นแม่ลูกตัวนั้นจะอายุแค่2 เดือนคือเรารักษาตั้งแต่ตอนเขาอายุได้ เดือนกว่าๆนะคะตอนนี้ก็2 เดือนกว่าแล้ววัวตัวนั้นนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวหลังสุดเลยตัวท้ายสุดนะคะของที่คอกนี้นะคะ ส่วนตัวอื่นไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เป็นนะคะเป็นอยู่ตัวนี้นะคะหรืออาจจะเป็นที่ พี่เขาซื้อมาจากเจ้าของเดิมเราไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขาไม่ได้มีการถ่ายพยาธิอะไรให้ เพื่อเป็นภูมิให้เขาเลยเขาก็เลยไม่มีภูมิมาอยู่ที่นี่นะคะพี่เขาก็ทำระบบใหม่แต่ก็ไม่พลาดเพราะว่า ข้อข้างเคียงนะคะข้อนี้นะคะเขาก็เป็นเนาะมันก็เป็นธรรมดาที่สัตว์แมลงที่ไปดูดเลือดนะคะทำให้เกิด มาตอมหรือว่ามากัดกินที่นี่นะทำให้น้องเขาเป็นลัมปีสกิน หลายๆท่านที่ประสบปัญหาตัวนี้อยู่นะคะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะการรักษาโรคลัมปีสกินนะคะคิดยังไงให้รอดคิดยังไงก็ได้ให้แค่เขารอดนะคะทำยังไงก็ได้เขารอดแล้วก็การรักษาแผลเนี่ยเราต้องรักษาไปค่อนข้างใช้เวลานานนานพอสมควรเลยแหละนะคะแต่เราก็ไม่ต้องกังวลตราบใดที่เขายังกินได้นะคะกินได้นอนหลับนั่นก็คือว่าสุขภาพเขาค่อยๆค่อยๆฟื้นฟูนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ กินได้ปกติเนาะ โอเคกินได้ปกติ แต่ต้องใช้เวลา
เอ้า มื้อวานมื้อเช้ามันอันนี้บ่แม่นบ่ขอด
เอออืม
เจ้าอันนั้นยัดแต่
แม่น ขี้เถ้า
<laughs> เป็นหูบ่
พ้นปวกเออพ้น
เป็นแผล
ปวกเนี่ยแผล
โอ้เอาพ้นเปลือกคัดใส่
แม่น
จอมปลวกใส่
จอมปลวกไหม
เผา
เอาจอมปลวก
เผาแล้วก็ตำมัน
เผาจอมปลวกเนี่ยค่ะภูมิปัญญาชาวบ้านท่านผู้ชม
สมน้ำเขา
ใช้ได้จริงนะคะ ใช้ได้จริงนะคะอย่างที่ท่านรองผู้ว่านะคะนครราชสีมาท่านเคยได้ทำให้กับ เกษตรกรชาววัวได้ดูกันก็คือการใช้ อะไรนะจอมปลวกเนาะ
อืม
จอมปลวกนะคะแล้วก็เอามาเผา แล้วก็เอามาผสม
แบบน้ำข้าวเจ้า
เอามาตำเนาะ
น้ำบ่ได้
กับน้ำซาวข้าวบ่
เอา ไอ้ เขาลิ้นเข่าเราหุงเข่าสุกเออ
น้ำหุงข้าวแล้วลิ้นนั่นแหมต้องเสียอธิบายไว้จากไหนน้ำเขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ใช่น้ำสาวข้าวนะคะท่านผู้ชมเขาเรียกน้ำ โอ้ยจากอย่างดอกเดือภาษาไทยนี่
น้ำไปต้มเข่านี่ล่ะ
หุงข้าวเสร็จแล้วก็ยินออกนั่นแหละค่ะเขาเอิ้นนั่นล่ะนั่นล่ะภาษาไทยฟังบ่ออกอะทราบแล้วเด้อ
เออ
<laughs> นะคะตัวนั้นนะคะใช้มาแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ในการทาที่ตัวเขานะคะแล้วก็ทำให้แผลเขาแห้งเร็วนะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ท่านผู้ว่าเคยได้นำมาถ่ายทอดให้กับ
ดีขึ้นเร็วเลย
ทำให้ดีขึ้นเร็วนะคะอย่างพี่เขาใช้เขาก็ลองใช้
แผลมันสิแห้งไว้แล้วก็สิตกหัวไว้นะ
นี่นะคะใครมีก็เริ่มไปหาเลยค่ะ นี่ค่ะใครบอกว่ารักษาไม่ได้คือรักษาตัวนี้คือการใช้ตัวนี้นะคะการใช้จอมปลวกนี่ก็คือรักษาบริเวณผิวหนังที่ตกสะเก็ดแล้วหลังจากที่เขาไม่มีอาการไข้แล้วนะคะถึงจะใช้ได้ ถ้าจะบอกว่ารักษาเขาอย่างเดียวโดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะหรือว่ายาที่เป็นการรักษาภายในเนี่ยก็จะไม่หายก็จะใช้ควบคู่กับตัวด้วยกันตัวนี้จะตัวภูมิปัญญานี้เราจะใช้ในส่วนของการ รักษาผิวหนังนะคะให้เขาฟื้นตัวแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
แผลแห้ง
แผลแห้งไวนะคะท่านผู้ชม
ตัวไหนมันบ่มีหัวมันก็สิแห้งหายไปเลย
ตัวไหนบ่มีหัวก็จะแห้งหายไปเลยท่านผู้ชมทำนะคะลองทำดูนะคะจอมปลวกอยู่ที่ไหนไปหามาเลยค่ะท่านผู้ชมจะได้หุงข้าวแบบโบราณแล้วล่ะนี่หุงข้าวแบบหยินน้ำเนาะ หยินน้ำเขาโอ้ แล้ว
เขาเอิ้นน้ำหัวข้าวหัวข้าว
นั่นแหละเอามาผสมเนาะ แล้วก็เอามาทานะคะแต่พี่เขาเอามาเป็นก้อนนะคะแล้วก็ยัดใส่ในหูแต่ว่าหูมันใหญ่นะหมองคอมันนะคะผู้ชมค่ะ
อืม เป็นหัวออกมามันสิเป็นโบเข้าไป
มันเพราะว่าลัมปีสกินนี่มันจะเป็นรูโบลึกเข้าไปข้างในนะคะมันจะมีรากยาวๆอย่างที่คนหลายๆคนเคยเห็นนั่นแหละเนาะก็ เราก็จะเอาตัวนี้นะคะไป
ตัวนี้มันเป็นหลายเป็นเต็มตัวที่มันบ่มีหัวก็คือมันแห้งหายไปเลยอ่ะ
เหมือนกับ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ รักษากันไปนะคะดูแลกันไปเดี๋ยวก็หายค่ะเดี๋ยวก็หายใช้เวลานิดนึงนะคะสำหรับลัมปีสกินของเรา
นี่มัน รอดแล้วมันกินยาตามนี่ปกติโดนนั่นแค่เขารักษาแผลซื่อ
ตอนนี้คือรักษาแผลนะคะ ตัวน้อยก็รอดแล้ว
ๆรอดแล้ว
สบายละ
ตัวนี้ก็รอดคือกัน
รอดแล้วกินได้กินหนาได้กินอาหารได้กินอะไรนี่ได้กินน้ำกินนอนได้
แค่มันมีกินอยากเขาอยากให้แผลมันเด็กนี่ไว้อ่ะที่มันแตกหัวออกมาแม่แม่
แห้งไว้ จ้า
มัน
ของการรักษาเราก็จะเป็นกลุ่มยาบำรุงนะคะเพื่อจะให้เขาฟื้นตัวนะคะโกฟาสดูนะคะ โกฟาสจะเป็นตัวที่เป็นตัวสร้างภูมินะคะให้เขากินวันละ1ช้อนต่อตัวต่อวันนะคะอย่างตัวนี้สร้างภูมิของเขาก็จะกลับมาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะตัวโกฟาสนะคะจะดีมากนะคะท่านผู้ชมมันจะตัวโกฟาสจะมีแร่ธาตุที่มีแร่ธาตุที่เป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ โรคนะคะ ที่มากับวัวอย่างนี้โกฟาสช่วยได้นะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ได้โฆษณาของนะคะ แต่จริงๆนะคะ คุยกับหมอพีแล้วหมอพีก็แนะนำมาว่ามันใช้ได้จริง แล้วที่ฟาร์มแล้วก็มันมาสร้างมวลกล้ามเนื้อด้วยนะคะกลุ่มยาที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นยาบำรุงนะคะ ตัวนี้นะคะ
เอากลางเดือนนี่ละ
โอเคค่ะ
มันกำลังหลุดออกนะ
ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ฝากไปถึงท่านผู้ชมที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคลัมปีสกินนะคะ
ก็เราอะ
ก็ช่วยๆกันรักษาสุขภาพวัวให้ท่านให้ดีนะคะ ดูแลดีๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ โรคปากเท้าเปื่อยก็เป็นโรคหนึ่งที่กำลังจะมากับฤดูฝนเนาะอยากให้ทุกคนนะคะ ให้วัคซีนนะคะ ให้ทันนะคะ นะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มนะคะ จะนำเสนอสาระดีๆนะคะให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ